มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชีกับครูวิชา
ผมเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูต่อนะครับในส่วนของร้านเจริญนะครับ เหมือนเดิมครับอาจารย์ริชาจะทำสองงบการเงินนะครับ อันที่หนึ่งคืองบกำไรขาดทุน อันที่สองคืองบฐานะการเงินนะครับ เราจะมาทำข้อมูลของร้านเจริญกันนะจ๊ะ ร้านเจริญอยู่ไหนเนี่ยอ๋อร้านเจริญอยู่นี่ อ่ะเราจะมาทำร้านเจริญนายหน้าขายที่ดินกันนะครับ ตัวแรกที่เราจะทำเลยคืองบกำไรขาดทุนนะครับ เราจะเอาข้อมูลตรงนี้มาเขียนงบกำไรขาดทุนนะครับ องค์ประกอบของงบกำไรขาดทุนนะครับ อย่างที่อาจารย์ริชาร์ดบอกจะมีส่วนหัวงบนะครับ หัวงบนะครับจะประกอบไปด้วยชื่อร้านนะครับ ร้านเจริญนายหน้าขายที่ดิน ชื่อยาวนิดนึงนะร้านเจริญ นายหน้า ขายที่ดิน เสร็จแล้วนะครับ ตามด้วยชื่องบที่เรากำลังจะเขียนนะครับ คืองบกำไรขาดทุน เสร็จจากชื่องบแล้วนะครับ ตามด้วยวันที่นะครับ ข้อนี้เนี่ยมันเป็นสำหรับเดือนนะครับ เราก็เขียนไปเลยว่าสำหรับเดือนสิ้นสุด สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับสำหรับเดือน แสดงว่าข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลของทั้งเดือนนะครับ สิ้นสุด สามสิบเอ็ด พฤษภา สอง ห้า หก เจ็ด นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูข้อมูลของร้านเจริญนะครับ ข้อมูลของงบกำไรขาดทุนจะมีอยู่สององค์ประกอบเนาะตัวแรกคือรายได้ครับ ตัวที่สองคือ ค่าใช้จ่ายนะครับ รายได้นะครับของร้านเจริญนะครับจะมีอยู่หนึ่งตัวคือรายได้ค่าบริการ สี่หมื่นห้าพัน นะครับเราก็ใส่ รายได้ค่าบริการ เนื่องจากรายได้ ของร้านเจริญนะครับมีอยู่ รายการเดียวนะครับเราสามารถออกยอดได้เลย นะครับเขียนยอดด้านหลังได้เลยนะครับ สี่หมื่นห้าพัน แต่เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย มีหลายตัวนะครับดังนั้นเราต้องพักยอดไว้ก่อนเราค่อยใส่ยอดรวมทีเดียวนะครับ รายได้เรียบร้อยนะครับต่อไปค่าใช้จ่ายครับ ค่าใช้จ่ายจะประกอบไปด้วย ค่าน้ำมัน นะครับ ค่าน้ำมัน สองพันห้าร้อย ต่อไปครับค่าสาธารณูปโภค ค่าสาธาร ณูปโภค สามพันหนึ่ง หมดแล้วนะครับค่าใช้จ่ายมีสองตัวนะครับ สองพันห้าร้อย กับ สามพันหนึ่ง นะครับ สองพันห้าร้อย บวกกับ สามพันหนึ่ง นะครับเป็น ห้าพันหกร้อย นะครับ เสร็จแล้วเราหาผลต่างโลกนะครับตัวของรายได้เนี่ยคือ สี่หมื่นห้าพัน ตัวของค่าใช้จ่ายเนี่ยคือ ห้าพันหกร้อย นะครับเราเอารายได้ลบกับค่าใช้จ่ายนะครับก็จะได้ สามหมื่น เก้าพัน สี่ร้อย นะครับตามที่งบ ตามที่กระดาษทำการเราเนี่ย ในช่องงบกำไรขาดทุนเนี่ยระบุไว้เลยนะครับ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย เป็นบัญชีกำไรสุทธิ นะครับเราก็เขียนกำไรสุทธิ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับ ในส่วนของ งบกำไรขาดทุนนะครับ
Okay. Okay. Yeah.
เสร็จแล้วนะครับงบกำไรขาดทุน